สองช้าๆแม่ สาม สี่ ห้า สูงสูง หกไป เจ็ด แปด เก้า สิบเอาอีกห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะกระดกขาหน่อยอ่าไปลากขาหน่อยไปได้เดินได้แม่เดี๋ยวไปได้ไปเที่ยวเหนือไปกินข้าวซอยกันหนึ่ง สองป้าหมอหลบเขาหน่อยป้า สามเอาหมอหลบขาหน่อย สี่ อ่า ห้า หก เจ็ดเออขาได้ไม่บวมแม่แปด